โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็มาอยู่เกมเ e n นแคทกันนั่นเองนะสำหรับวันนี้นะเดู๋ยผมจะพาไปลุยในด่านของเลสสกายอดเดอร์มอนกันนั่นเองนะสำหรับในด่านนี้ก็จะมาทุกๆวันอังคารนั่นเองก็สำหรับในด่านนี้นะเราจะมีโอกาส40%นะที่จะได้แมวแค t ทอร์นาโดนั่นเองนะก็สำหรับตัวที่ผมจะเอาไปใช้เล่นนะก็จะมีนี่เลยนะฮะ ก็สำหรับเจ้าเซตนี้นะก็จะเป็นเซตที่เอาไว้เล่นในด่านแรกกับด่านสองนะส่วนเซตนี้ก็จะเอาไว้เล่นในด่านสามนั่นเองนะก็จะมีอ,อ,อลีเดอร์เซอร์นะฮะแคชคอมนโดด็อกเตอร์อวิลแคทนะฮะทั้งสองล่างเลยทั้งล่างดำกับล่างโบติก็สำหรับห้าตัวแรกนะฮะก็จะเป็นเซตคอมโบที่ทำให้แมวของเราถึกขึ้นนั่นเองนะฮะออแล้วก็จะมี ซาดากะแคทนะฮะอ่าเมนิกไม่โชว์นะฮะแล้วก็อ่าแมวแมวซูชินะฮะแล้วก็อ่าไททันนะฮะเป็นครสไททันล่างสามแล้วก็อ่าแมวว่ายน้ำนั่นเองนะฮะแล้วก็ในส่วนของด่านสุดท้ายนะฮะเออที่เราจะเล่นกันก็จะมีอ่าอ่ไททันแคทนะเครสไททันล่างสามแล้วก็มังกรคิงดะกอนแคทนะ,ะสองล่างแล้วก็อ่าดายเพลรนนะฮะ แล้วก็เคสซี่บาร์มุสนะฮะแล้วก็อีเลเซอรสส์สองตัวเลยแล้วก็รามิงนะฮะอ่าโคทัสึแล้วก็นะวแคนแคนนะฮะอ่าก็ก่อนที่จะไปลุยก็ขอบคุณแฟนอทุกคนด้วยนะที่ส่งพัคเข้ามาในดิสคอ d ด้วยเองนะสำหรับใครที่จะส่งแฟนอนะก็สามารถส่งได้ที่ดิสคอ d เลยโอเคมาเดี๋ยวเราไปลุยกันโอเคและสำหรับในด่านนี้นะฮะเราจะเจอบอสเป็นเพอร์เฟกซายโคนั่นเองนะซึ่งจะมีเลือดอยู่ที่ แส0ห้านั่นเองนะเกือบล้านนะฮะเออแล้วก็ดาเมจอยู่ที่3,666นั่นเองนะ,ะระยะการโจมตี650ถือว่าโคตรไกลนะฮะก็จะมีโมเมนต์สปีดอยู่ที่4นะฮะน็อกแบ็ก3ครั้งแล้วก็จะมีสกิลนะลองดิสเทนต์นั่นเองนะฮะทำให้ไม่สามารถโจมตีใกล้ได้นะ,ะแต่จะโจมตีไกลนั่นเองมีระยะการโจมตีตั้งแต่250นะ,ะถึง650นั่นเองนะฮะอืมก็ถือว่าเป็นอ่ ตัวที่แก้ทงได้ง่ายใครมีอไอ้แมวคอลแรบนะบอกเลยว่ารูปปากได้เลยนั่นเองนะฮะอีซี่แน่นอนนะฮะเพราะว่าแมวมิกูนะจะมีสกิลนะฮะดอทแอคแทกนั่นเองก่อนนะฮะก็สามารถส่งไปเรื่อยๆพอเข้าไปใกล้ตัวบอสแล้วนะฮะมันก็จะไม่สามารถโจมตีเราได้เออบอสต,ตัวนี้คือไม่สามารถโจมตีใกล้ได้นั่นเองนะฮะเป็นจุดบอดของเจ้าตัวนี้เลย ก็สามารถใช้อมิกุตบบอสจนตายได้นะฮะบอสนี่รู้สึกกลัวไอเนี้ยต้นหอมสาเหตุการตายนะมาจากเจอมิกุเอาต้นหอมตบหน้านะฮะตบหน้าจนตายโคตรดานบ้างเลยสำหรับในดานนี้นะฮะมาเริ่มจริงจริงจังทีนะฮะโอเค ก็โดยส่วนใหญ่นะครับผมก็จะใช้ไอเจ้าคนรัสดแค้นนะฮะแล้วก็ใช้ไถ่ท่านนะฮะเดินเข้าไปในจุดบอดของบ่อนั่นเองนะทำให้บอลไม่สามารถโจมตีเราได้ก็บอกเลยว่าเป็นบอลที่โหดอยู่นะฮะก็ถ้าโหดโหดอะโหดใช่นะตีไกลมากแต่ว่ามันจะมีจุดบอดนั่นเองนะฮะถ้าเราไปอยู่ในจุดบอดของมันได้ก็ถือว่าเราชนะแล้วนะฮะ ด่านแรกยังง่ายๆอยู่บอเลยด่านแรกยังง่ายๆเพราะว่าลูกน้องมันจะไม่โหดมากนะมีแค่ไอ้ก้างปลาเท่านั้นแล้วก็หมาดํานั่นเองทําให้ไทยท่านแคนาะสามารถเข้าไปในจุดบอดของบอดได้ดูดีดูดิ <c oughs> ไสโคนปัดไม่โดนนั่นเองนะฮะโจมตีไม่ถึงโจมตีใกล้ไม่ได้นะฮะแต่ว่าโจมตีโคตรโคตรไกลเออ ก็เท่ากับว่าตัวที่อยู่ติดกับบอสเนี่ยตัวที่ตีบอสได้ก็คือตีฟรีเลยนั่นเองนะฮะบอสตีไม่โดนตีไปเรื่อยโอเคเราแบกเป็นรอบนึงแล้วนะฮะอบอสมันน็อกแบกสามครั้งนะครับก็ตีไปเรื่อยล้วรอบได้ด่านนี้ก็ไม่ยากนั่นเองนะฮะยิ่งถ้ามีเอ่อมิกุูมาด้วยนี่บอกเลยว่าอีซี่แน่นอนนะฮะบอสมันตีไม่โดนนะ,ะแล้วก็จะมีอ่า ถึงตีโดนก็มีสกิลโดนได้แขกนั่นเองนะครับสามารถหลบการโจมตีบอสได้เออมันก็ง่ายขึ้นไปอีกนั่นเองก็คือไม่โดนการโจมตีนั่นแหละนะฮะเมื่ออยู่ไกลก็มีโอกาสหลบการโจมตีได้เมื่ออยู่ใกล้ก็ตีไม่โดนนะฮะบอสโอเคก็ที่ผมพูดเบาๆอย่างนี้ไม่ใช่เพราะอะไรนะเมื่อวานเมื่อวาน ผมกะว่าจะอัดไอ้นี่นะฮะอ่รีเจนเควส์นั่นเองนะฮะแล้วดีดเล็กไปหน่อยข้างห้องมาเคาะประตูเรียกเลยเยข้างห้องมาเคาะประตูเรียกฮะ,ะให้เงียบเงียบหน่อยเอยอพูดดังไปหน่อยจนขึ้นไปอยู่ชั้นสองหึ่งก็ความผิดผมด้วยนั่นแหละนะฮะที่พูดเสียงดังโอเคเรียบร้อยไททันตายหมดแล้วนะฮะ มันก็จะยากตรงหมานี่แหละนะฮะสำหรับในด่านแรกถ้าเรากจัดหมาได้แล้วก็สบายละดีดมากไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต้นเรื่องเดี๋ยวผมลงทีหลังนะฮะเออเล่นไม่จบด้วยนะฮะเออเข้ามาคอห้องพอดีก็อยู่ในหอก็ต้องนั่นแหละนะฮะดีดมาไม่ได้เออแล้วก็อยู่บ้านก็ ผมอยู่บ้านเป็นห้องแถวนะมันก็พูดดังไม่ได้เหมือนกันเฮ okay. ช็อคเวฟไปด้วย oh, โหโคตรดีก่อนนะฮะเออนั่นแหละอยากหาคาเฟ่ยอยู่นะแบบเแบบนี่ยเด็ดคาเฟ่เหมือนญี่ปุ่นนะที่มันทำเป็นล็อกๆไม่แน่ใจว่าเสียงดังได้หรือเปล่าแต่อยากได้แบบนั้นอนะ่ะแบบห้องเก็บเสียงอะไรเงี้ยอันนี้ยังไม่มีห้องดีๆทำคลิปเลย มาอัดคลิปเสียงดังไม่ได้นะฮะก็ขออภัยด้วยโอเคอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าต้องเสียงดังแค่ไหนเออเสียงมันถึงจะไม่เลืออดออกไปห้องด้านข้างแต่ก็จะพยายามพยายามเบากลางๆแล้วก,กันนะไม่เบาไม่ดังพยายามอยู่กลางๆแต่ไม่รู้ว่า เสียงมันเลยล่อไปหรือเปล่าอันนี้ก็กังวลอยู่เหมือนกันโอเคท่านี้ก็อีซี่แล้วนะเคลียร์มาไปเรียบร้อยแล้วโอเคเลยไม่ได้ลงเลยเมื่อวานอัดไม่เสร็จนะฮะเออแบบพอพออ่าเริ่มอัดแล้วทําเสียงดังแล้วเลยไม่กล้าอัดต่อเลยกลัวทําเสียงดังนั่นแหละนะฮะเม,มืวนเลย อ่าไม่ลงตอนแรกกับว่าจะลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะอ่าโอเคเหลือแค่พังฐานแล้วตอนนี้เรียบร้อยมาด่านต่อไปสำหรับในด่านนี้นะฮะเขาก็จะบงังคับให้ใช้แค่ซูเปอร์เลเท่านั้นเออมันก็จะยากขึ้นมาหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะฮะเพราะว่าเราใช้โคทสื่อ ก็สำหรับเจ้าคนสือนี่ก็เป็นตัวหลักเลยนั่นเองนะที่จะไว้ปรับบอสนั่นเองเมซูชิก็ใช้ได้เหมือนกันนะเมซูชิเลือดก็เยอะคิดว่าน่าจะเอาไปคิดว่าเลือดน่าจะพอฝ่าดงกระสุนฝ่าดงพายุนะเข้าไปในจุดบอสของไอ้อน,นี้ได้นะเซโครนเข้าไปถึงไหมเอยเขาไม่ถึงนี่เดียวเองเข้าไปได้เออเข้าไปได้แล้วสวย ทานนี้ก็มีตัวตี2ตัวแล้วนะโคทสึกับอ่าซูชินะเออมี3ตัวด้วยดิไทท่านด้วยมาชกไปชกไปชกไปเออชอกเวฟชอกเวฟเลเวล10เลยนะโอเคเด้งไปรอบหนึ่งแล้วมีซูชิคอยช่วยทำตามเมุนนะก็จบไวขึ้นจบไปขึ้นมากเลยนะ Okay. เสียดายนะที่ดต่นี้เอามิกุมาเล่นไม่ได้ตัวแก้ทางไอ้ไอ้ไซคอเพิเต์ไซคนนะคือดอตแทคก็ตโคตรชอบนะฮะอมาตะนะฮะสกิลอมาตะหลบการจำตีนะแล้วเป็นอมาตะชัวครู่ตัวแก้ทางได้ดีนะเหมือนอ่าไซคนเขากลัวไอ้นี่กลัวต้นหอมฟัน,น้าแพ้ทาง ถ้าเห็นการตายก็มาจากต้นหอมเอาเจอมิกูเอาต้นหอมฟันหน้ามาโอเคและมาในด่านที่3นะด่านเก็บร่างที่3นั่นเองก็ใน2ด่านที่ผ่านมานะก็จะมีโอกาส40เลยแต่ก็ <c oughs> 40นั่นแหละนะแนะนำให้เอาเทเชลเลด้ามาเพื่อที่จะได้ไอ้เจ้าแคททอรแคททอรโดดีกว่านะฮะ โอเคตอนับ okay. ในทานนี้นะฮะตัวดาเมจหลักเลยนะฮะก็จะมีดากอนแคนะสองตัวคิงดากอนแคนะแล้วก็ดาริงเพลเลอร์นะแล้วก็บามอนนั่นเองสี่ตัวหลักเลยนั่นเองนะฮะก็แนะนำนะฮะให้เอาแมวทุกตัวนะทุกตัวที่ตีไกลกว่า400นะเอามาใช้นะฮะตัวที่ตีใกล้กว่า400นะอยนะอย่าหาทำนะมันจะตีมันจะทำดาเมจไม่ได้เลยนะมันจะโดนบอสตก ช่วงแรกนี้ผมก็จะใช้เอ่อบังกรนะฮะคือจะแตกบังกรไปเรื่อยก็จะพยายามไม่ส่งบังกรไปเยอะมากนะครับเพราะว่าถ้าส่งบังกรไปเยอะมากแล้วเออศัตรูมันจะตายไวนั่นเองนะผมพยายามยื้ออยู่ยื้อให้เรียกเอ่อบามดได้โอเคยื้อให้เอ่อหลอดบามดนี่มันรีโหลดให้ได้มากที่สุดนะฮะเออ เพราะว่าส่งมังกรไปก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะโดนใส่คนตบเอาหรือเปล่าโอเคยิงเลเซอร์ไปเดี๋ยวโดนบาบุด <c oughs> เดี๋ยวบาบุดตายเอาก็เน้นส่งราเมงกับอ่าเลเซอร์ไปก่อนก็ได้นะอย่าลืมใช้อ่ารามงให้เป็นประโยชน์นะเพราะว่ารามงนี่มันถึกต่อพวกเอ็งเจโอเค เริ่มดันแล้วนะแคนแคนตบนี่งไงมาแล้วเพอร์เฟกซายโคนะสำหรับในด่านนี้ก็จะมีไอ้มาแองเจลด้วยมาเอ็นเจนี่บอกเลยว่า <c oughs> โหดนะโหดนะนะมันแก้ทางได้อยู่หมัดเลยนั่นเองนะฮะมันมีสกิลน็อกแบ็กนะแล้วก็เอ่อ,อ่สําหรับไอ้เจ้ามานี่มันจะน็อกแบ็กสองครั้งนั่นเองก็อา่านี่แหละนะถึงเอาเอา่ตัวที่ตีไกลกว่า400มานะ เออมังกรนี่ระยะการตีนี่4 0่อนะฮะอือก็มันตีตีโดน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 พระไม้มเ,เกลียอยู่นะฮะแต่ว่าเออนิดเดียวมันก็จะเจอเอ่พายุปัดแล้วเออเนี่ยแหละเจอปัดพอดีเลยยายเพล์อโอเคค่อยๆเป่าไปนะฮะใช้อะมังมังกรเป่าไปเรื่อยๆหลักๆเลยก็คือต้องกำจัด ม้เอ็งจูงไม่ได้สก,ก่อ์นั่นเองจะใช้เอ่อมังกรตบเอาค่อยๆตกไปเรื่อยๆบอกเลยว่าด่านนี้ยากนะถ้าไม่มีตัวที่ตีไกลแนะนําถ้ามีตัวมีสกิลลองแรงนะให้เอามาใช้เลยก็ได้นะฮะอย่างเช่นเอ่อไซอุพังนะที่ทุกๆคนน่าจะเอามาใช้กันช่วยได้เยอะมากๆเลยนั่นเองหรือใครถ้ามีเอ่ออัอพพไดนะก็สามารถเอามาใช้ได้นั่นเอง ตอนนี้ก็ <c oughs> โอเคบามดมันค่อยๆดันมาเรื่อยๆแล้วพยายามอย่าเอา,เอาปืนมานั่นเองนะอย่าเอาปืนไอ้สไนเปอร์แคทมานะถ้าเอาตัวช่วยมาแล้วมันยิงใส่มัดเมื่อไหรนะบอกเลยว่าเมลเราแตกเมื่อน,นั้นนะครับเพราะว่าเมลเรามันจะเดินไปโจมตีอบอสใกล้ๆนะแล้วก็จะเจอบอสปัน่นตายนั่นเองนะฮะเพราะว่าบอสมันตีไกล แล้วก็ถ้าไม่มีเอ่อม้าคอยยืนอยู่ด้านหน้าไว้นะฮะมันก็จะแมวเราก็จะเดินไปข้างหน้านั่นเองทําให้เจอบอสตีก็เป็นไป,นปนได้อย่าเอาตัวที่มันมีสกิลน็อกแบค็คหรือว่าตัวที่สามารถน็อกแบค็คบอสได้ไม่น็อกแบค็คบอสดิน็อกแบค็คไอเจ้าม้เองเจ้าได้นะฮะอย่าเอามาใช้เด็ดขานะฮะเพราะว่ามันจะทำให้แมวเราตายได้ง่ายนั่นเอง หลักๆเลยก็คือยืมไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้ตัวที่ตีไก่ตีนั่นเองโอเคเรียบร้อยไม้เจ้าตายเรียบร้อยละดูเหมือนง่ายนะแต่ว่ามันไม่ง่ายเลยกว่าจะตีไอ้ไม้เจ้าตายเนี่ยผมก็ลองผิดลองถูกมาเยอะเหมือนกัน,นดันนี้เอาจริงถ้าใช้ยูเบอร์นะแนะนำไม่ใช้เอาพไดนะจะฆ่าไอ้เจ้าไม้เจ้าได้ง่ายมากเลย เท่านี้ก็เรียบร้อยนะส่วนตอนนี้นะถ้าไมอเจ้าตายแล้วให้เราส่งอ่ t ออฟุตแคทนะฮะแล้วก็ไททันแคทไปตีแทนนั่นเองถ้าเราส่งคิงาก้อกแคทไปรับรองเจอปั่นตายแนะ่นอนนะ,ะไม่คุม้มโอเคก็ตีไปเรื่อยนะเท่านี้ก็ชนะละ เพราะว่าบอยมันตีเราไม่ได้เราตีฟรีอย่างเดียว,วตอนนี้ถึงเวลาเราตีฟรีบ้างละบอสตีฟรีมางนานแล้วรับดาเมจซะบ้างนะเออลืมบอ,อกไปนะแคนแคนในระหว่างที่ม้าแองเจ้ายังไม่ตายนะก็สามารถส่งแคนแคนไปตบไอเจ้าม้าม้าแองเจลนั่นแหละนะฮะสามารถไปเออเอาแคนแคนไปตบม้าเองเจลมาได้นั่นเองนะ ก็ถ้าแคนแคนฆ่าหมาแองเจลได้เราก็จะมีเงินมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะอถ้าคุณอัพทาเลนต์ไอ้อน,นี่มานะเวลาแคนแคนตบนี่เงินจะดรอปคูณสองก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะฮะสกิลาหาตังค์สกิลหาตังค์ดีๆนี่แหละนะฮะสำหรับแคนแค okay. นเดี๋ยวดอกแบ็คครั้งสุดท้ายน,นะสำหรับบอส เอาจริงนะบอสมันไม่ได้ยากเลยนะแต่ว่าไอเจ้ามา้าแอเจลมันมาปิดจุดอ่อนของจุดอ่อนของบอสนะทำให้มันดูยากนั่นเองอเ,เรียบร้อยมาได้ลเลาพังฐานแล้วนะก็ส่งตัวตีไปได้เลยตอนนี้เหมือนง่ายนะแต่มันไม่ง่ายเลยเพราะว่ามา้าไอเจนี่มัน ถ้าค่าไม่ตายเนี่ยมันดันมาถึงบ้านก่อนเนี่ยบอกเลยว่าก็จบเหมือนกันนะหลักๆของด่านนี้ก็เลยก็ต้องฆ่าไม้เจลก่อนนั่นเองเรียบร้อยนะฮะโอเคแล้วสำหรับแคททอร์นาโดที่เราจะได้มานะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะฮะในล่างสองก็จะเป็นเฮลิแคทนะฮะ <laughs> ไม่ใช่เฮลิเคนะแต่เป็นเฮลิแคทแล้วในล่างที่สาก็จะเป็นแคทไทฟูนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราไปลองใช้กัน ก็สำหรับเจ้าตัวแรกนะแคทโทนาโดก็จะมีเลือดอยู่ที่11,730นั่นเองนะดาเมจเบามากๆนะฮะดาเมจอยู่ที่407นั่นเองนะฮะเออแต่ว่ามันตีแรงไม่ไม่ไม่ได้ตีแรงมันตีไวนะฮะสำหรับ,บเจ้าตัวนี้ระยะการโจมตี180นะฮะมุมเป็นสปีดเก้าน็อกแบ็ก3ครั้งนั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีสกิลนะห้านนะที่จะโจมตีแบบติดคลีนนั่นเองก็เป็นตัวที่ใช้ได้นะฮะ ช้ได้อยู่นะฮะมันตีตีไวอยู่ทํใไมโอกาสติดครีนี่มันออกออกบ่อยนั่นเอง,เ,องเหมือนออกบ่อยนะฮะแต่ตามจิมก็ออกเท่าเดิมนั่นแหละเพียงแค่ว่ามันตีไวนะฮะเออโอกาสติดครีมันก็เลยเพิ่มมากขึ้นแล้วก็สําหรับในร่างที่2นะเฮลิแคทนะฮะก็จะมี h p เพิ่มขึ้นมาอีกเป็น15,300นะจากเดิม 11, 7 3 0นะึ้ะ เพิ่มมาเกือบ4 0 0พันนั่นเองนะฮะเออแล้วก็จะมีดาเมจเพิ่มขึ้นมา110หน่วยนั่นเองนะฮะประมาณประมาณจากอ่าอเนะฮะเพิ่มเป็นอ่าหอหน่วยก็เพิ่มมาเอ,อ่อ1้หน่วยนั่นเองนะฮะแล้วก็ร,กระยะการโจมตี180หน่วยเท่าเดิมนะฮะม,มุมนต้สปีดเท่าเดิมนะฮะก้าน็อกแบ็ก3ครั้งแล้วก็จะมีสกิลเหมือนเดิมนั่นเองนะฮะมีโอกาส5%ที่จะโจมตีแบบติดคลิเออก็ตีใบนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ปันป่นปันป่นปันป่นปั่น ปัดเรื่อยๆแล้วก็สำหรับในร่างที่3นะแคทายโฟลก็จะมี HP เพิ่มขึ้นมาเป็น2600 0หน่วยนั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีโมเมนต์สปีดเพิ่มขึ้นมานะจาก9เป็น14นั่นเองนะฮะก็วิ่งไวขึ้นนะฮะแล้วก็มีเลือดเพิ่มยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะส่วนคริติคอลนะก็มีโอกาสติดคลิสเท่าเดิมนะ5%เซก็ถือว่าไม่ได้ติดบ่อยเท่าไหร่นะแต่ว่ามันเน้นตีไวเอานั่นเองนะฮะก็เป็นตัวที่ใช้ได้อยู่เหมือนกัน ตลัดเจ้าตัวนี้ปั่นไวมากนะฮะก็สำหรับในวันนี้นะก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจนคลิมนาครับไปายครับผม